สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ
เป้าที่หนึ่งผู้หญิงพร้อมเริ่มยิง
นี่ เหลือจากหมู่นี่ ยิงหนังสติ๊กอันให้ลูกโป่งแตกเตี่ย
เป้าที่สอง
โอ้ให้มันแตกเหลือหมู่ใดล่ะน่ะ
โคกสามแก้วเป้าที่สองผู้หญิงพร้อมเริ่มยิงใจเย็นครับ
มัน
ก็จีอันยากอยู่แล้ว
โอ้ย ให้เขาให้เขา
ได้ยินโต๊ะ
จากหมู่โอ้ยอีกนิดเดียว
อันนี้โอเคถึงยกแตกวะ ยังที่กินมันผ่านไปแล้ว5 คู่
บางนึงเนี่ยเล็กมันถึงเล็กมันกระเด็นมาผิด
โอ้เนาะ บรรยากาศลอยกระทงขันอบต.ท่าแดง
รอก่อนครับ อันนี้ผู้เข้าแข่งขันจาก
กำลังยิงความแม่นหนังสติ๊กใส่ลูกโป่งจ้ะพี่น้อง
ของโตมาจากกรุงเทพมหานคร
โอ้
มาเลี้ยงวัวกินกระเด็นอยู่บ้านของผมประมาณ5 ปีแล้ว
โอ้
แถวนี้เขาเรียกตัวใหญ่วัวนี่ขี้กระป๋อมใจหมด
โอ้
เพราะว่าแรงหลอก
ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official
ยิงได้ โอ้ย
พลาดไปพลาดไป
ไม่ถูกเลย
ได้ยินแต่เสียงภาคกันซักผ้าหอดบ่ทันแล้ว ก็เลยอดบ่ได้อดบ่ได้ก็เลยมาสนิ อ่ะปีนี้บ่มีพายเรือกระทะสิ โอ้ไม่ปีนี้ไม่มี เกือบเกือบเกือบ ถึกแล้วแต่ว่าแตกพี่น้องสีสม
ยังยิงบ่อยอยู่
เหลือจากหมู่
เป้าที่สาม
เป้าที่สามผู้หญิงพร้อม
อ๋อแล้วแต่ใครจะยิงเป้าไหนเหรอ
น่าเสียดาย
เช่นเดียวกัน
น่าเสียดายน่าเสียดาย
ไปครับหมู่สุดท้าย
หมู่สุดท้าย
สุพิชัยช่างพลหมู่ที่สองท่าสวายครับผมครับ
หมู่ที่สองท่าสวาย
หมู่สองท่าสวายแล้วพี่น้อง
ท่านอบต
มาแล้วครับขอสาวดนตรีนะครับ
ขอสาวดนตรีหน่อยครับ เดี๋ยวครับขอสาว
สุพิชัยช่างพลที่สองท่าสวายเป้าที่หนึ่งพร้อมแล้วเริ่มยิง
ยิงได้ครับ โอ้ย
ครั้งแรก ไม่เข้าเป้า
เป้าที่สองพร้อมแล้วเริ่มยิง
ผู้เข้าแข่งขันพร้อมยิง
โอ้
ยิงแม่นแต่ไม่แตก เป้าที่สาม เป้าที่สามนะครับเป็นหมู่บ้านสุดท้ายแล้ว หมู่ที่สองบ้านท่าสวาย
อธิษฐานว่าลูกโป่งเหนียวนะครับ
เอาผู้เข้าแข่งขันพร้อม
เป้าที่สาม พร้อมเริ่มยิง
ยิง โอ้
ครับ
ย
ต้องเอาไอ้คนที่ยิงแตกมาแข่งกัน
ตาย
ครับขอเชิญหมู่5กับหมู่15ครับ
หมู่5และหมู่ที่15นะครับหมู่5 บ้านไร่ขวัญยางขวางหมู่15บ้านโพเงิน
ครับหมู่ครับที่อยู่ ครับ
นะครับ รางวัลต้อง15หมู่บ้านได้แค่2 หมู่บ้าน
หมู่ครับโพเงินมาครับ
ส่วนที่เหลือนั้นกรรมการเอาอีก
ยังครับยัง หมู่15
นะครับยิง
ต่อไปนะครับเป็นรอบตัดสินนะครับเนื่องจากนักกีฬา15หมู่บ้าน มีนักกีฬายิงเข้าเป้าจำนวน 2 หมู่บ้าน
รอบตัดสิน รอบตัดสินมีหมู่5กับหมู่ที่ 15 ขึ้นผายได้ด้วยท่านะ
ครับผม เป็นการหาผู้ชนะ
จะเอาเป็นหนึ่งเดียว
นะครับ ที่1และที่2 ครับ
ที่หนึ่งและที่สองยังไงสองหมู่ก็ได้ที่หนึ่งที่สองอยู่แล้วแหละ
ที่ 3 ไม่มีนะครับ
นะ ตอนนี้ คณะกรรมการกำลังเปลี่ยนเป้าอยู่นะครับเปลี่ยนเป้าอยู่ในการชิงชนะเลิศในการที่หนึ่งที่สองในวันนี้ก็หมู่ที่5บ้านไร่ขวัญยางขวางและหมู่ที่5บ้านโพเงินนะ แม่นบอกแม่นหวยอยู่คนเดียว ยังไปยังมาตกนี่
เอาเป็นหมู่5ครับหมู่5ยิงก่อนเนาะ
ตก
อันนักกีฬาหมู่5กับหมู่ที่15ฟังกติกานะครับเนื่องจากว่าถ้ายิงลูกโป่งแตก
ถือเขาก็ได้ครับ
บ่ได้ครับ มาครับหมู่5
จากบาท
ฟังนะครับลูกโป่งแตกก็ได้
3,000 เอาหลายอยู่เด้3,000 บาท
ถูกขอบแต่วงกลมก็ได้
ยกเว้นเขายกเว้น
อุ้ยมันง่ายอยู่3,000คุ้มอยู่คุ้มอยู่
ถูกน้ำไม่ได้นะ
หมู่5 เป้าที่
ที่หนึ่ง 3,000 บาทที่สองเท่าไหร่
1ผู้ยิงพร้อม
พอได้นะ พร้อมยิง
สุดยอด
อันนี้ถูกทั้งเหล็กถูกทั้งกระป๋องเนาะโอ้
โอ้ของแท้เหรอ
ของแท้มาแล้วครับเอาเป้าที่สอง
ถอยได้ถอยได้ของแท้
เป้าที่สองให้ทำสถิติไว้
เป้าที่สอง ผู้ยิงพร้อม เริ่มยิง
ยิง เจ้าบอกหวยกันเลยนะเจ้าบอกหวย
อันนี้หมู่ไหนนะ หมู่ห้าหมู่ห้า
หวยที่ออกตอนนั้นวัน
ได้หนึ่งเป้าแล้ว
เจ็ด
ให้ไหนคิดว่า
เอาอยู่ที่สามที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า
ผู้
บ้านไร่ขวาง
เป้าที่สามผู้ยิงพร้อมเริ่มยิง
ยิงได้
ลูกเดียวกับชนะเด้เนี่ยเนาะ
โอ้
เอ
ย
อบาส
เสียงตบมือต้อนให้หมู่ห้าประพลกรุณาผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านไร่ขวัญยางขวาง
ลูกหันคือเก่งแท้เนาะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ต่อไปเป็นหมู่ที่ 15 บ้านโพเงิน
ต่อไปครับ ที่ 15
นะ บ้านโพเงิน ผู้เข้าแข่งขันที่จะยิงที่หนึ่งในวันนี้คุณหมู่ห้าแจกไปแล้วหนึ่งลูก
กติกายิงโดนลูกแตก
ถ้าจะเป็นที่หนึ่งต้องแจกไปแล้วสองลูกนะ
เป้าที่หนึ่งผู้ยิงพร้อมเริ่มยิง
ผู้แข่งขันพร้อมยิง โอ้ยตัว โอ้ย เดี๋ยว เจ้าก่อนนี้กรรมการนะ
เหลือว่าบอกกัน
โอ้ยอย่างว่าเป็นอย่างเดี๋ยวเป็นไงจะขึ้นกระดานบุญบั้งไฟเดี๋ยวจ้างก็จัดให้บุญบั้งไฟ มีการเล่นที่ตรงบ้างไหม เอายิงเอายิงเอายิงเดี๋ยว อันนี้กติกาจะกู้ให้ว่าถือขอบเหล็กให้แป้งก็ให้นะ
แดงก็ให้
แดงก็ให้เจ้าบอกกติกานี่เนี่ย มาตั้งนี้จริงๆมาหน่อย โอ้ยไปแล้วเป้าที่หนึ่งเป้าที่สองเป้าจุดกลางครับเป้าที่สอง ไม่ว่าจะถูกของใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็น ได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกัน ถ้าว่ายิงลูกโป่งมันไม่ถูกยิงขอบมันเลย ยิงขอบไปเลย
เจ้ายิง
ลูกโป่งมันเป็นเป้ายิงเกินไปเอาขอบเหล็กเลย ยิง เอาตั้งกติกาใหม่อีกครั้ง บัดทีนี้ตั้งกติกาว่าถ้าถูกลูกโป่งแตกได้ที่หนึ่งถ้าถูกโป่งแตกไม่ได้ เอาอีกรอบนึง หมู่ห้ากับหมู่ที่ห้า กินกันไม่ลงเลยเนี่ยกินกันไม่ลงหมู่ที่ห้าเอาหมู่ห้าก่อนครับประท้วงกันด้วย อะไร ใครรับยิงอ่ะ เอากรรมการ กรรมการ ใจลูกโป่ง ตะกี้นี่แดดมันร้อนแดดมันร้อนแตก แดดมันร้อน แดดมันร้อนแดดมันร้อนเมื่อกี้เนี่ย
เดือดร้อนกรรมการแล้วบัดนี้ ผู้ใดสิผู้ใดยิงล่ะ เออ
รอบที่สามนะครับการแข่งขันที่หนึ่งที่สองนี้ถ้าแตกได้ที่หนึ่งถ้าถูกขอบเหล็กได้ที่สอง
ที่สอง
ถ้าไม่ถูกก็ยิงอีก เบิดมือเรามีกู ครับกติการอบที่สามนี้ถ้าใครยิงแตกได้ที่หนึ่งถ้าคนที่สองยิงถูกขอบได้ที่สองเนาะนี่ครับกติกานะครับ ถ้าแตกสองคน เป่ายิงฉุบถ้าเป่ายิงฉุบไม่ได้หารสี่ ใครยิงได้เลยได้ไปแล้วได้ไปแล้วถูกขอบเหล็ก เป้าที่สองผู้เข้าแข่งขันโดยประท้วงกรุณาไปเยี่ยมหน้าบ้านหมู่ที่ห้า
เป้าที่สองครับผู้ยิงพร้อมเริ่มยิง มาแล้ว ไม่โดนครับ เป็นคนสั่งกติกาเอง
แม่นเลย อยากเป้ายิงฉุบไหม
เป้าที่สาม
เอา เป้าที่สาม ยิงได้
แตกแล้ว
โดนแสดงว่าโดนสองโดนขอบและโดนลูกโป่ง ถ้าหมู่15บ้านโพเงินถ้ายิงแตกปุ๊บชนะ
ครับตอนนี้หมู่
ถ้ายิงไม่แตกต้องโดนสอง
15ได้มา2แต้มแต้มแรกขอบเหล็กแต้มที่2โดนลูก
เอาเป้าที่หนึ่ง
ถูกต้อง
ของผู้เข้าแข่งขันหมู่ที่ 15
ต่อไปนะครับกติกา เป้าหมู่15แตกหนึ่งลูกใช่ไหมครับ ถือว่าชนะไปเลยนะครับ
ชนะไปเลย
เอากลับไปที่ใกล้
ถ้าไม่ถูกไม่อะไรทั้งนั้นเลยหมู่ห้าชนะไป อย่างน้อยต้องถูกโดนถูกลูกโป่ง
เป้าที่หนึ่ง ผู้หญิงพร้อม
ถึงจะเป่ายิงฉุบได้
เริ่มยิง
เอาผู้แข่งขันพร้อม ยิง ไม่ชนะมือแรงมาให้ได้ โอ้ย
มาแล้วเราไปโทรหา
ยังเหลืออีกสองเป้ายังเหลืออีกสองเป้า สองเป้าต้องโดนสองเป้าเลยนะ
เป้าที่สองผู้หญิงพร้อมเริ่มยิง
ผู้เข้าแข่งขันพร้อมยิง
เปี้ย
เป้าที่สามเป้าที่สามโอ้ยเมื่อแรงต้องยิงเป้าอีกแล้ว
ครับเป้าที่สามโชว์แล้ว
เป้าที่